สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ เช้านี้เราจะพาไปตกหมึกกันที่ปากเมงนะครับ นี่นะครับทะเลปากเมงครับ
เราไปทำอะไรทำนี่
หลังจากหยุดไปนานก็ เริ่มทำการแล้วครับ ชมบรรยากาศทะเลปากเมงเช้าๆกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทัวร์ของฝั่ง ทะเลตะวันตกนะครับทะเลอันดามันนะครับเรือทัวร์จอดกันเป็นแถวเลยครับ เดี๋ยวสายๆก็จะออกกันนะครับ วันนี้มากับ ไตบังเหล็กนะครับ นู่นครับเดินมาแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่ไตนะครับนี่หมานะครับไม่ใช่ไตครับไตอยู่ข้างหลังครับ ไตหมาครับไตหมา <laughs> เอาดีๆเอ้ยตีลังกา <laughs> ออกไปแล้วครับหนึ่งลำครับ ดู นี่ตามมาแล้วครับสมาชิกครับ ไปด้วยไหมครับ ไอ้ดำไอ้แดงไอ้ลายครับ อันนี้ครับไต่ครับ ไต่บังเหล็กนะครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรให้ครับ ไต่บ้าครับดูครับพูดกับหมาก็ได้ครับ นี่ครับ
กีบนฟันพุงเลยอย่ามา ไอ้โจรอย่ามา
<laughs> นี่ครับเรือลำนี้นะครับ
เนียนแม็ก
นี่ไปลำนี้กันครับ งานเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้กี่แต้มนะครับ นี่ครับเกาะแถวนี้นะครับ ข้างหน้าที่เห็นนี่ครับ นี่หาดปากเมงนะครับฝั่งนี้ครับนี่นะครับหาดปากเมง
ยากเจอเต็มเลยอยู่เต้น ก็เล็ก
ออกเดินทางแล้วครับ ไปครับไต่สุดหล่อครับไอ้ ยกผมไม่โป้งอะไรเลยครับ ไต่บ้าครับ ลูกค้าหลอน อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นคัน UL ซะส่วนใหญ่นะครับนี่ครับ
ไฟดีก็ไม่ติดอยู่ลุงผมรักเลยรถ
อันนี้ของเพื่อนครับ
จอด
จับเลย
จอดนะที่
คันนี้2 ขีด 6 LB นะครับ
ไฟโค้งไปเลยก่อนก็ไม่ติดเลยอ่ะ
ลอกเบอร์ 3,000 ครับ
ดีกว่าไปนะมันติดมันไม่เกี่ยวมันก่อนว่า
อีกคันก็ UL ครับ
มันคนละนี่นั่นกับไปนี่ มันคนละวิทย์นั่นหรือ
อันนี้ของผมก็
ไม่รู้มันเป็น
UL เหมือนกันครับลอกเบอร์ 2,500 ได้ว่า 2,500 ครับ
ไอ้ตรงไหนแดงๆจะได้เดียวนี่
ไม่โดดได้โดดแบบคือ
ของเวทก็3.8นะครับ
นี่ได้นะ
ตกบนเรือไม่ต้องใช้กันตกหมึกก็ได้ครับมันยาวมันเกะกะครับ
ก็ว่าพี่ว่าก้มเลยพี่คนนี้ไม่จ่ายยอด
ใช้ UL ดีกว่าครับ
ผมว่าน่าได้ไม่รู้ไปเที่ยว
เวทอ่อนๆเล่นสนุกเลยครับ
เออ น่าได้เลยนะพี่
กู้หลายไปเที่ยวนี่แต่ว่า
มัน
เหยื่อก็ใช้พวกยามาชิตะ
ผมว่าไม่กี่บาทตามนี่ลอยได้นะคนนะ
แจ็คเวย์
ได้
สยามสปูลแล้วก็
ก็ทำไมเลย นี่ก็คือเที่ยวเดียวคนว่าคน
ของชิคารี่ครับ
ตายก็
เออ
กัดดีอยู่ครับ
ไปเบื่อไปเที่ยวอ่ะคือ
ตัวที่ใช้ก็ประมาณนี้ครับมีตั้งแต่ 2.5 จนถึง 2.0 ครับ ชิคารี่แจ็คเวย์ยามาชิตะแล้วก็สยามสปูลครับ มีเอเทคเกอร์ตวงด้วยครับแล้วก็เหยื่อจีนครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับ ถึงหมายแล้วนะครับนี่นะครับหมายแรกครับ บังจับแจวคู่กายแล้วครับ แกจะตรูนนะครับตรูนจนกว่าจะได้หมึกถึงแกจะหยุด
ดูกวางแล้วเปิดน้ำพ้นมันเอาลง
เริ่มนะครับ ไปแล้วครับไม้แรกครับ มาแรกก็โดนเลยนะครับ <laughs> นี่นำขึ้นอะไรได้บ้าง
เย็น
เออแจไปเลย นี่ก็เย็นแล้วนี่ไม่แจหลุมบอกเขียวนัดวันนี้
นิ่งนู่นนิ่งมันกีฬาหัว
ลูกอกนี่ไปหล่นตาได้นี่ตำใบไปนู่นไปไม่ใช่ตรงที่ยังติดเหลือง
ไปทำไมเลยไอ้จ้า
ลำป้ามไปตามนี้ไปเดินไง จำไปตามร้อยมันแหละ ป่ามรักตีมันปั๊มอยู่
จัดไปสักวันเมาหน้า หน้าหลุมโอกแข้งนี่
ป่าไปไหน
ตกมุกละนู่
ไปบังไป บังไปรบหวยนี่ เสียมากอะ
มัน
เออไอ้บังหวยจ้ะ
บางไม้เลือกไป
บังไปรบหวย โอ้มันปัดเป็นนี่
หลวงบอกจะได้เลยจานนี้เขียว ทั้งวันนี่หลวงบอก ตั้งว่าวินไม่ลอก
นี่
มัน
ออกลูกก็ ช่วยเรื่องดู
ไม่นึกว่าเลย
นั่นนะ
วินอยู่ไม่นึกว่า มึงเดี๋ยวคนที่ตักตวงนี้
แรกก็ได้แต้มแรกดูนะครับจะได้แต้มแรกนะครับ
คล่องหรือไม่คล่อง
น้ำน้อยครับน้ำกำลังขึ้นครับ
เล็กเป็นไม่ตามด้วยปลอกปล่อยเนื้อเล็กมันกว่า
เม็ดเลยเม็ดเร็วเลย
หมดแล้วมึกช็อตนั้น
โอ้ยเก็บอยู่
นี่นะครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับผมโดนแล้วครับ
โอ้ ย
เปิด
เปิดหัวแล้วครับ
เปิดกล้องหน่อยไหม
เปิดแล้วครับผมอุ้ยอุ้ยมีสู้ครับมีสู้ครับ มันสู้ครับมันสู้
โอ้ย
เอาถังมาเลยครับเอาถังมาเลยครับ
โอ้โห
เอาถังมาเลยครับมาแล้วครับชิคารี่ครับ ไอ้ขาถังอยู่ไหนครับไอ้ขา
ยังเลยตั้งขึ้นกันเลย
มาแล้วครับแต้มแรกครับกอดไหมครับ ยกเลยครับนี่ครับ ดูไซส์กันเอาเองนะครับนี่ครับ พ่นเลยครับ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 
ผลหลาแล้วตัวเด็ก
<laughs> พ่นเลยครับ
ใช่นาตรงนี้นะ
หนึ่งแต้มครับนับหนึ่ง
ใช่นาไม่ตั้งนี้แต่มันในนี้
บอกแล้วครับว่าสีนี้เด็ดครับชิคารี่ครับ
ใช่ไหมมันผลเลย
นั่นเลย มันไม่ฝนเลยได้นะคิดนั่นเลยฝน
กินลึกนะครับ ทุกคน <laughs> คุณจัดเกลียดทุกคนนี่
แต่จริงที่นี้เตือนไม่ได้เตือน
หาซื้อไม่ได้ครับหาซื้อไม่ได้นะครับ
ไม่มีกล้องเลย
มีครับมีครับ เปิดหัวแล้วครับนับหนึ่งนะครับ
เอาไอ้แกรถวัดมาเป็นที่เด็กนี่
เนี่ย ใครเต็มนี่อ่ะ
เออ
หอยไทยเต็มนี่เลยคุณเต้น
ไม่ตึงเลย
ฮะ
ไม่ตึง
ว่ายน้ำมาบ้าง
เราจ้าลอยกันก็มั้ง กินโน่นเราลอยจ้ากันไหมเลย
ต้องหลุนนี่ แต่ว่าเรือไล่เรือไว้บังว่ายน้ำลงไปเลยลอยบัง ลอยไตได้เลย โอ้อีกแล้วครับโอ้โหบอกเลยว่ามันเด็ดครับสีนี้ครับ
แต่จริงก็มันวะ
มันเด็ดจริงๆนะครับ บ้าแล้วครับบ้าแล้วครับกินอยู่คนเดียวครับ
กินแต่ที่นี่เราเนี่ย
<laughs> ไม่นะครับมันกินลึกครับเพื่อนๆทุกคนมันกินลึกครับ
ถ้าเธอ
<laughs> ดู มาเลยครับไปแล้วครับ นี่ครับ แต้มที่สองครับ
เต้ตัวนู้น
ย้ำเข้าไป
ลึกเสียงน้อย
ปล่อยจมได้ระดับเดี๋ยวมันก็ตึงมือเองครับ มาแล้วครับ มาแล้วแต้มครับใช้สวยๆแล้วครับยกครับยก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 แอนปลา
มาเป็นพุ่งเลยเนาะ
มาครับ
ครับ
ลูกปลา
นี่ครับ ย้ายหมายครับ
ได้ ยังรายการหรอไม่มีการเข้าเลย
ยง ตรงหัวจุกมันแควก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 
มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับลำนี้ครับ
ยังไม่ได้ยานเลย
แควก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 
ดังอยู่ตรงไหนนี่ ไปครับใส่โดนเลยครับ
อืม
มาเลยครับมาเลยครับ
รากิเล็กๆไม่นะครับ
มาครับ
เดี๋ยว
ไอ้เรตรากิเติ้ล
ไอ้กา
ไอ้เรตรากิ
น้องอีกะครับน้องอีกะครับ
ก็ว่าอีกาอนุตรากิเอาแล้วนั่น เปลี่ยนเจออันนี้ก็ได้แล้วตาย ไอ้ข้าตรากิกูกินอยู่กัน
ใช่
โดนอยู่นะครับ
อืมเกี่ยวอะไรกับมึง
รุดปอนนะ
ก็มึงก็มากินไหม
แล้วกินอยู่ตรงนู้นเลย
มุกปีมุกปี
มึกเป้เนี่ยมึกเป้
มุกปีลูก
โอ้หลุดนะครับ
อย่าล็อก
ไม่ได้ย้ำ
อย่าล็อกนะครับ
ไม่ได้ย้ำครับ
เฮ้ยมันได้กันกันเร็วเนาะ
ครับ
กันกันแล้ว
ใช่ให้แต่อยู่ของผมกอดอยู่แล้วไม่ได้ย้ำหลุดพ้น
เราจะเช่นะครับ ได้เจอทีนึง
ไม่หรอกเข้า
เดี๋ยวมันจะพาสายวิ่งนะครับ
หนังอู้กับลงรู
มันจะพาวิ่งไปไหนครับไต
ทีนะครับ
มาดูก่อนครับ
โอ้
เสือหนวด
โอ้ยิง
ติดอยู่ครับ ไม่ติดครับไม่ติด
ไปนะครับตรวจไปนะครับ
ปวดไปใหม่ครับที่เดิมครับ
มันกินแล้วมันจะถอยไปเรื่อยๆนะครับ มันจะถอยไปเรื่อยๆโอ้
โอ
อุ้ยบังโดนอีกแล้วครับ
้
มันจะถอยไปเรื่อยๆนะครับ
นู่นครับบังโดนอีกแล้วครับ
ไม่ถึง
โอ้โห น้องอีเคยทำเรื่องแล้วนะครับโอ้โหมีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ครับ
ไม่ก็บอกว่า
ตัวนี้มีไซส์ครับ
ฝังครับฝังแกโม่ครับ
ตัวนี้มีไส้นะครับตัวนี้มีไส้ครับ
บังขี้โม่นี่ครับ
ตัวนี้มีไส้ครับ หมึกกระดอง
หมึกกระดองมาแล้วครับ
หมึกกระดองขอสวิงหน่อยครับ
วิ่งเลยครับไอ้กาอยู่ที่
กระดอง
นั่น
บางเร็ว
อยู่ที่ต้นเองครับ
ได้ครับได้ครับ
ตากเองครับ
ได้ครับได้ครับ
โอ้ยดองอยู่ว่าบางไอ้แม่ยิงลูกดองนี่
มาเลยครับ รถถังครับรถถังครับ รถถังทะเลตรังมาแล้วครับ นี่นะครับ
ต้องอะไรรับตัวนั้น
ว้าย
นี
ยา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 
บางไอ้เม็ดยิง
นี่นะครับ
ยายา
ไอ้ปันนี้กันนะ
ยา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 
ลุยอะแกครับ อีกะครับอีกะมอกกะนาด
อีกาสนจน
ต้องให้ได้ครบ3ตัวนะครับ
นี่นะครับโอ้ยดู
อีกาสนจนครับ
อีเคยนะครับอีเคยนะครับตัวนี้
นะครับ ต่อครับต่อครับ
อีเคยนะครับ
อีกาสนจนครับ ออแมทครับ
ครับตอนนี้มีไซส์อยู่ครับ
บาทตรงนู้น
มีอยู่ สยามสปูนนะครับ 2.2 เฮ้ยเฮ้ยมาพื้น บังมาพื้น โอ้
ตัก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 
โอ้ยไซส์สวยเลยครับ เอาสวิงมาครับ
ตรงนี้โหเลยวะ
เล่นเองตักเองไอ้จ้า ไอ้ขาครับตักไม่ถึงครับโอ้ย มาแล้วครับ
มันได้แบบนอนเลยค่ะ
ข้ากูนั่นข้ากู
เต็มเต็มเลย มีป้าไหมนะบัง เต็มปวดเหลือเลย
นี่นะครับดูไซส์นะครับ
ข้างล่างนี่ข้างล่าง ข้างล่างของโจนี่
ไซส์สวยๆเลยครับ
กินดึกไหมพี่เจ้า
ไม่ น้ำเตือนกัน นี่ครับ
มันปลาเพลงอยู่นี่
หมึกสวยๆครับจัดไปหนึ่งผลงานเพลงครับ
ไม่
ลองปลานู่นปลา
จะจึง
เจ้าปลาดิ ปลาไว้เลย
เอาครับผ้าครับ
ตรงไหนอีกแล้ว
<laughs> อุ้ยเจอเข้าไปโอ้เจอเข้าไป
โอ้เปลี่ยนขึ้น
<laughs>
ว้าว
อย่าเจ้าเร่งก็ตกปลาอยู่เรื่อยๆไม่ได้ตกดีแล้วนู่นนะกูตีตาย
ผมมาเลย
ยังตัวเดียวนู้น
เอาสวิงไปเก็บครับ มีอยู่ตัวเดียวครับ
กินอยู่ข้างนอกนะ
นี่ครับถั่วเลมเบงครับ ข้างนอกก็ตกปลาอยู่นะครับ ไม่ได้ตกดีครับ หนกหูไตครับ
อานากา
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ <laughs> มักลิเดอร์ ซ้ำอีกทีครับ น้ำตามมันตามมันให้ก้าวตามปล่อยเลยปล่อยเลยจับแล้ว
มาที่
จับแล้ว
มาดีลาว มึงอยู่นู่นใช่ไหมป๊อกตาย
หนูว่าจับแล้วจับแล้ว
ปวดลงเหมือนตึ๊ก
จับแล้วจับแล้ว
เนี่ยดีโลก
อยู่นี่เลย
ดีเลย
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
ดีเดิมนะทีเนี้ยพี่ ย้อนนั้น ก็จั่วเลยไอ้เนี่ยถึงดีดอกเล
ตามมานะครับ ไปนี่เลย สู้เลย
โอ้โหเนี่ยมัน
มันกลัว
ไป
ใช่เยอะ
ไม่จับนะครับตามมาดูเฉยๆ
มองไหนอะไร
ที่ดำ ที่โตนี่กินไม้ว่าที่โตนี่ว่า มานี่
ตีก้าไปตีก้าไปเพื่อกูมยัง
จอย ยามา
ยามาชิโตะ
แต่ยามานี่ว่า เด็ก
ไอ้ก้านตามเลยลาวมัน มึงหยอกทีมึงหยอกทีมึงไม่เชื่อ มึงไม่เห็นอะไรบ้างตามก้าวมาเลย จับเบอร์ครับ ไอ้ยะไหนวะ ตามมันนี่อย่างเดียว มันปืนเนี่ยมันตามอย่างเดียววะ
ตามมาคู่ ตามมาโคมนี่
เปลี่ยนแล้ว ตัวตาก็กินก็เปลี่ยนแล้ว รอบนี้ ใจเลย ต้องหยุดก็
ตามมาโคม
น้ำใสเลยครับ
กุ้งเนี่ย
อุ้ย
อ๋อเรา
โดนครับน้ำใสเป็นโดนครับ
กินกับที่นู่นเรา
ตัวนี้ตัวเล็กครับ ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่
มาแล้วมันเหยียบหัวเรือกลมกำกลมกำ
นี่ครับ
มึกมันแหวนเม็ดเลยบ้า
ทำเหรียญบอย ทำเหรียญบอยน้อยเลย
ว่ากลมกำกลมกำหัวร่า
หมึกตดครับหมึกตด เลย นั่นนะนั่น ปล่อยจนมาคิดมันอยู่ลึกครับมันอยู่ลึก มาอีกแต้มครับ โผล่มาแล้วยิงไงแม่นนะครับยิงหน้ามันลอยไป นี่ครับ ใส่สวยๆอึ๊บแปรด
อยากเจ็ดตัวลูกนี่ได้นี่แต่ว่าผมอยากกัน
หมึกอยู่ลึกครับน้ำมันขึ้น อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยลมก็มา เป็นลมตะวันออกนะครับตกอยู่หลังเกาะตกได้ทั้งวัน เดี๋ยวมันก็ฉุก ของเพื่อนมาเลยครับของไอ้ขามาเลยครับ ใสสวยอยู่ครับ ตอนนี้โยชิคาริอีกแล้วครับเอ้าเอ้าโอเล่โอเล่เจโย เจโยเฮ้ย เอาเลยครับ
เอ๊ะ ก็ประจานอีกแล้ว
นี่บังอยู่ปืนเลี้ยงเรา
วันนี้นับตัวตกเลยวันไหนวัน
ว่าไปกล้าเขาแต่เดิม มันปลากินของมึงอยู่เลย
วันไหน กินข้างน้อยเนี่ยผมเดี๋ยวนั้นนะ
ย้ายครับย้ายครับถุงนี้ไม่กินแล้วครับ ถุงนี้มีอยู่ตัวเดียวครับ ผมได้ข้าวมึงกินเลยเดี๋ยว
อ๋อ นู่นไปกินแล้วนู่นแล้วนั่นก็นู่นแล้ว
มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับของน้องบ่าวครับ น้องบ่าวมาอีกแล้ว
โอ้ติดรถเดียวกันแล้วนี่
ตัวนี้โยชิมาโน่นะครับเอ้ยไม่ใช่ครับ ยามาชิตะ
อยู่มานี่นวดนี่
ตัวใหญ่ไหมเรา อย่าตาวันอยู่ยกเลย มาครับ
ขอบคุณครับ
นี่ นี่นี่
กินด้านในเลยนะ ไปปิดเลนแล้วก็พี่อ้นแน่
อีกแล้วครับ อีกแล้วครับอีกแล้วครับ ร้องเพลงอีกแล้วครับ
ได้ทักตีกันแล้ว ได้ตี
เรา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับอยู่ตรงโน้นครับ
กันแล้ว
มึงอยู่นี่เราตีไปโน่น
ผมว่ากัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ อีกแล้วครับอีกแล้วครับใสสวยๆครับ
อย่ามาอีกแล้วค่ะ ไปแล้วนะครับไปแล้ว
นี่ครับ ปล่อยครับ
ขอบคุณครับ
โดนครับโดนครับโดนอีกแล้วครับ ชิคารี่ครับชิคารี่ครับตัวนี้ชิคารี่ครับ
จะลองเลยจะลอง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 
ชิคารี่สีธัญญาครับนี่ครับ
สวยงามหนึ่งเบอร์
สวยอยู่ครับ กินอีกแล้วครับ ดูลิงไปพลางตกหมึกไปพลางนะครับ
กลางก้าวมาวันนี้เลยลี่
ข้างขาวก็มีนะครับ
ไม่ได้เลยกลางก้าว
ดู
เออไม่หนึ่งโอ้ยโอ้
ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ นี่นะครับผลงานของวันนี้ครับ นี่ครับ พอได้แบ่งกันครับ
โอ้เจียวก็
เปลี่ยนไตนะครับ
โอ้ เย็นนะ
สวยๆนะครับใช้สวยๆครับ ทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทริปหน้าเจอกันตกปลาครับทริปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ